สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูมีวิธีการกระตุ้นสมองซีกขวาด้วยแฟลชการ์ดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ พยัญชนะไทยกอไก่ถึงซอโซ่ค่ะกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานฉอชิงชอช้างซอโซ่ พยัญชนะไทยชอเชอถึงถอถุงชอเชอยอหญิงดอชดาตอปะตักทอฐานทมโททพุเท่านอนเนนดอเด็กตอเต่าถอถุง พยัญชนะไทยทอทหารถึงมอม้าทอทหารทอทงนอนหนูบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้า พยัญชนะไทยยอยักษ์ถึงฮอนกฮูกยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอสลาสอฤษีสอเสือหอหีบลอจุลาออ่างฮอนกฮูก เป็นยังไงกันบ้างคะกับแฟลชการ์ดที่ได้รับชมไปเมื่อสักครู่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถนำกลับไปฝึกกับน้องเองได้ที่บ้านเลยนะคะ
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และ subscribe ช่อง theAsianparent ด้วยนะ